เอา
สวัสดีจ้าคุณยายบัวทองนะคะ สวัสดีตอนเช้าเช้าเลยนะคะ วันนี้นะคะ ป้อนผลไม้คุณยายนะคะ คุณยายบัวทองนะคะ คะแนนจากคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะคะ ที่เติมคะแนนมานะคะ ส่วนแบ่งจากคุณยายออกัสและก็น้องจันเจ้านะคะ มาให้คุณยายของเรานะคะ คุณยายบัวทองนะคะ คุณยายจะมีเอกลักษณ์นะคะ คุณยายบัวทองเอกลักษณ์ท่ากินของคุณยายนะคะ กินไปด้วยเอ็กเซอร์ไซส์ไปด้วยนะคะคุณยายของเรานะคะ นี่นะคะ น้องช้างคุณยายได้ทานแล้วนะคะ แม่ขวัญป้อนให้แล้วนะคะ คุณแม่จ๋าแม่ขวัญป้อนให้แล้วนะคะ ป้อนคุณยายให้แล้วนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ เสียสละทรัพย์อันมีค่านะคะ มาช่วยอุดหนุนผลไม้คุณยายๆนะคะ ให้คุณยายๆได้มีนะคะ คะแนนนะคะ สมทบทุนซื้อต้นสับปะรดนะคะ ซื้อสวนสับปะรดนะคะ เติมน้ำมันรถไปตัดหญ้านะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คุณยายจัสมินกันเลยเถอะค่ะ มาต่อที่คุณยายจัสมินนะคะ นี่นะคะ คุณยายของเรานะคะ แม่ควานนะคะ นี่คือคุณยายจัสมินนะคะแม่ควานป้อนให้แล้วนะคะ ส่วนแบ่งนะคะ จากคุณยายออกัสและก็น้องจันเจ้านะคะ นี่นะคะป้อนให้คุณยายเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณยายนะคะนี่ คุณยายจะนอนตรงนั้นนะคะ นี่นะคะ รอยที่คุณยายนอนนะคะ นี่นะคะ เล่นดินจนว่าขุดดินออกมาหมดแล้วนะคะ คุณยายนะคะ
ได้ยังไง
คุณยายจัสมินจะดื้อนะคะ คุณยายจัสมินค่อนข้างดื้อนะคะ คุณยายของเรา คุณยายจัสมินจะดื้อนะคะ คุณยายนะคะ กำลังกินเรื่อยๆนะคะคุณยายนะคะ คุณยายนะคะ เห็นตัวเล็กอย่างนี้ดื้อนะคะ ดื้อมากๆเลยนะคุณยายแต่ว่าน่ารักนะคะ คุณยายจะน่ารักนะคะ จะน่ารักแต่ว่าจะมีนิสัยขี้ดื้อนิดนึงนะคะ เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ เมื่อปีกลายนะคะ เล่นโซ่นะคะ หลุดนะคะ ต้องวิ่งกันถึงภูเขาสามลูกกันเลยนะคะ คุณยายจัสมินของเรานะคะ วิ่งตามกันทั้งวันนะคะ วันนั้นนะคะ กลัวไปทำลายข้าวของเขานะคะ วิ่งกันภูเขาสามลูกกันเลยนะคะ วันนั้นนะคะ เหนื่อยกันทั้งวันเลยนะคะ ข้าวไม่ได้ทานกันเลยนะคะ คุณยายนะคะ พาพ่อควานแม่ควานนะคะ ไปวิ่งเล่นกันนะคะ เล่นเอาซะเหนื่อยเลยนะคะ งอมกันเลยนะคะ ทั้งวันเลยนะคะ คุณยาย แต่ว่าคุณยาย จะคุณยายน่ารักนะคะ คุณยายนะคะ คุณยายจะน่ารักนะคะ ไม่ทำร้ายใครนะคะ แต่ว่าคุณยายจะขี้ดื้อนะคะขี้เล่นนะคะ ชอบเล่นนะคะ คุณยายนะคะ ชอบไปวิ่งเล่นวิ่งเที่ยวประจำนะคะ คุณยายของเรานะคะ เผลอไม่ได้นะคะ คุณยายนะคะ เผลอไม่ได้คุณยายจะพาวิ่งเล่นตลอดเลยนะคะ แต่ว่าคุณยายน่ารักนะคะ กินผลไม้นะคะ ก็จะกินช้าๆนะคะเคี้ยวไปเรื่อยๆนะคะคุณยายสำหรับคุณยายจัสมินนะคะ กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกคะแนนทุกยอดไลค์ทุกยอดแชร์จากคุณพ่อคุณแม่ใจบุญทุกทุกท่านเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ ช่องเล็กๆของแม่ควานนะคะ ช้างกินนารีภูเก็ตชาแนลนะคะกราบขอบพระคุณทุกทุกท่านทุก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 ท่านมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะคะร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ควานขออนุญาตจบไลฟ์แล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เจอกันตอนเย็นนะคะ